สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ในรายการ huakhai hunk เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราเปลี่ยนรูปแบบเลย คือก็ยังอยู่ในโหมดของการออกกำลังกายเกี่ยวกับ weight training นั่นแหละ แต่ทีนี้เราได้แขกรับเชิญที่เป็นนักวิ่ง
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นนักวิ่งป่ะ
ถือว่าเป็นนักวิ่งค่ะ
<laughs> ก็คือนี่คือคุณแพรนะครับ ก็คุณแพรเนี่ยเป็นนักวิ่งอยู่
<laughs> จาก
วิ่งระยะสั้นระยะยาวระยะมาราธอนอะไรล
ก็มี mini half แล้วก็ full marathon
องอธิบายคุณผู้ชมฟังหน่อยสำหรับแบบใครที่แบบว่าไม่เคยวิ่ง mini half full มันคือระยะเท่าไหร่บ้าง
มินิก็คือ10กิโลเมตร
เอาแล้วอย่างที่ผมไปวิ่ง3โลนี่คืออะไร fun run
3 โล fun run
fun run <laughs> fun run ก็ตายหานะครับก็อ่ะ10โลใช่ไหมมินิคือ 10โลอ่ะ
10 โล half ก็จะเป็น21โล
21 full
full ก็จะเป็น42จุด
อ๋อ อ่ะ42จุดกว่า
กว่า
จุด5จุดอะไรผมจำไม่ได้ก็แล้วผมถามหน่อยว่าอย่างสมมติว่าถ้า คือคุณแพรวิ่งมานานยังวิ่งมา
ประมาณ2ปีค่ะ
2 ปีอ๋อคือวิ่งแล้วชอบใช่ไหม
ใช่ก็วิ่งแล้วชอบแล้วมัน challenge มันแบบ
อืม
สมมติว่าเราวิ่ง10โลได้
อืม
คือตอนแรกเนี่ยแค่รอบสวนลุม2.5กิโลเนี่ย วิ่งไปแบบ200เมตรจุก
อืม
เดินคือวิ่งได้ไม่ครบรอบ
อ๋อคือก่อนหน้านั้นต้องอธิบายก่อนว่าไม่เคยออกกำลังกายเลยใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยได้ออก
อ่า
แต่ก็ชอบ activity ที่แบบว่ากลางแจ้งไปทำนู่นทำนี่แต่มันไม่ได้แบบเป็นการออกกำลังกายต่อเนื่อง
เดี๋ยวว่าแต่แพรเดี๋ยวนี้เราวิ่งแค่โลเดียวเราก็ตายแล้วเพราะว่าคือผมบอกก่อนว่าเมื่อก่อนผมเล่นรักบี้ใช่ไหมแล้วแบบว่าวิ่งมาทั้งชีวิตแล้วอะคือผมมาเกลียดการวิ่งมากคือแบบว่ามันเบื่อแต่แบบว่าเดี๋ยวนี้คือคนเขามาสนใจในการออกกำลังกายโดยการวิ่งเพราะว่ามันง่ายไม่ใช่ไม่ง่ายหมายถึงว่าการวิ่งมัน
มันง่าย รองเท้าคู่เดียว
ใช่มันสามารถไปทำที่ไหนก็ได้เออแล้วก็แบบว่าผมก็เข้าใจนะคนที่เขาแบบว่า
รองเท้าคู่เดียวมันก็ไป
พอเวลาเราได้เริ่มทำเกี่ยวกับกีฬาหรืออะไรสักอย่างอ่ะพอมันทำไปเรื่อยๆอ่ะมันอยากแข่งกับตัวเองอ่ะมันอยากเวลาดี่ขึ้นมันอยากวิ่งในระยะดีขึ้น
ใช ใช่อันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่
เออ
challenge เหมือนกัน
เออแล้วผมถามก่อนอย่างตอนเนี้ยคุณแพรมีทีมมีอะไรอยู่ไหม
ใช่ก็อยู่ไฮทีมค่ะเป็นทีมวิ่งของ
อ่า
แบรนด์ Habit Sport
เออเดี๋ยวผมใส่นี่ไว้ให้นะครับก็เข้าไปส่องได้สาวๆน่ารักแบบนี้หมดเลย
สาวๆไฮทีมค่ะ
<laughs> หนุ่มๆมีไหมไม่มี
<laughs> ไม่มีค่ะจะเป็นสาวๆหมดเลย
อ๋อมีแต่สาวๆนะครับ very good แล้วก็คือตอนนี้เนี่ยคุณแพรก็เป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะก็
เออ
งานประจำก็จะเป็นธุรกิจสานต่อธุรกิจของที่บ้าน
อ่า
วิเศษไก่ย่างภัตตาคาร
วิเศษไก่ย่างนะครับอยู่แถวบ้านผมใครไม่เคยกินนี่ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งใช่ไหมหรือว่า
ใช่อันนั้นก็จะออกมาทำเองเป็น เป็นหุ้นกับ
ใกล้เคียงกัน
หุ้นส่วน ใช่อยู่บริเวณเดียวกันสี่
บางซื่อแถวเตาปูน
แยกบางโพใช่
แล้วก็เลยไปหน่อยเป็นพิเศษไก่ย่างนะครับ
และอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านหม่าล่าชื่อเซียงล่าหยวน
เวิร์กเดียวกันเลย
ใช่
คือผมบอกที่สนิทกันเพราะว่าแบบเขาเป็นเพื่อนกับแฟนผม
ใช่
ก็มาเข้าเรื่องวิ่งแล้วทีนี้เนี่ย ผมขอถามก่อนว่าพอเวลาเราวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไหมว่า เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีการที่ใช้แบบ พวกที่เขาเก่งๆอ่ะเขาต้องมี weight training เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่มันเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อส่วนมากนักวิ่งก็จะแบบว่าชอบวิ่งไม่ชอบเวท
อืม
เบื่ออยู่แต่ในยิมอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมถึงอย่างนั้นทำไมถึงเป็นความคิดอย่างนั้น
เออส่วนตัวก็เป็นเหมือนกัน
อืม
มันเหมือนเบื่อถ้าวิ่งมันเหมือนแบบ เปลี่ยนบรรยากาศเหรอหรือยังไงคือวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือบางคนก็บอกวิ่งก็เบื่อ
อืม อ่า อ่า คืออยู่ที่เราชอบ
อยู่ที่เราชอบแต่อันเนี้ยคือเหมือนแบบอยาก challenge อยากให้แบบ ระยะมากขึ้นพอระยะมากขึ้น
อืม
อยากเวลาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอเริ่มเข้ามาศึกษาจริงจังอยากได้เวลาที่ดีขึ้น
อืม อืม
ก็ ต้องใช้
คือผมอธิบายคร่าวๆก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะ
การเวทช่วย
weight training มันสำคัญตรงที่ยังไงรู้ป่ะสมมุติว่าแพรวิ่ง10โลใช่ไหม
อ่า
แล้วการที่เราจะไป21กิโลอ่ะสังเกตป่ะว่ามันจะมีอาการปวดหลังเพิ่มเข้ามาปวดน่อง
มีปวดน่องเจ็บ
ใช่
shin splint
ใช่
เคยเจ็บ shin splint ไปเป็นปีๆเลยแต่ว่า
shin splint คือ
คือช่วงตรงนี้
อ๋อ รองช้ำเคยเป็นไหม
ยัง
แสดงว่ายืดดี ก็นี่นะครับผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วการที่แบบว่า performance ผมใช้คำว่าทุกกีฬาดีกว่าเพราะว่า กล้ามเนื้อมันเวลามันพัฒนาขึ้นโดย weight training อ่ะมันจะทำให้ศักยภาพเราอ่ะมันดีขึ้นสังเกตไหมขนาดต่อให้เป็นนักปิงปองนักกอล์ฟนักอะไรพวกเนี้ย
เขาก็ต้องใช้
มันต้องใช่มันต้องใช้หมดเลยเพราะว่าผมใช้คำว่าการยืนระยะยาวๆอ่ะมันต้องใช้หมดเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่ากล้ามเนื้อเรา performance เท่าเดิมแต่เราไปวิ่งเท่าเดิมมันใช้แค่ใจอย่างเดียวมันไม่ได้มันเหมือนที่อาจารย์พี่พูดในคลิปนั้นอ่ะมวยวัดอ่ะ
อืม
มวยวัดมันไม่ได้ใจมันได้แต่แบบว่า
เออใจมันได้นะมันสู้นะแต่มันเจ็บอะเฮ้ยร่างกายมันเจ็บอะทำไงวิ่งต่อไม่ไหว
ใช่ ใช่ ถามว่าถ้าทำวันนี้ทำได้โอเค ครั้งต่อไปทำได้แต่ผมบอกเลยระยะยาวไม่ดีแน่คือคุณจะมีการแบบปวดหลังสะสมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะให้คุณแพรลองเล่น
อนาคต
weight training ดูว่าท่าที่มันเกี่ยวกับการวิ่งเนี่ย มันต้องใช้อะไรมั่งแต่ผมบอกเลยว่า นักวิ่งอ่ะจริงๆแล้วนะที่สำคัญนะมีน่อง แล้วก็ก้นสะโพกเกี่ยวกับการพวกยืดเหยียดของขาเนี่ยเห็นป่ะการวิ่งเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คนละเลยคือแต่ผมขอโทษนะคือแรดก็คือตรงนี้ เพราะเวลาอ่ะทำมือเวลาเหมือนวิ่งอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ถูกป่ะไม่ใช่การแกว่งของไหล่นะมันคือการตรงนี้มันคือแบบเวลาวิ่งอ่ะเราไม่ได้อยู่แค่นี้ถูกป่ะเราต้องไปอย่างนี้ถูกไหม มันจะเป็นการใช้ของตรงนี้เดี๋ยวพวกนี้ผมจะมาอธิบายสี่ท่าคร่าวเดี๋ยวให้แพรเขาลองเล่นดูว่า มันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวตอนในคลิปอ่ะเดี๋ยวจะแซมเรื่องกินด้วยเขาสงสัยเรื่องกินมากเลยว่าทำไมวิ่งก็เยอะ
วิ่งเยอะมาก
แม่งทำไมหุ่นไม่ดีแบบไม่ได้หุ่นแบบไม่ใช่หุ่นไม่ดีนะอย่างนี้ถือว่าหุ่นดีแล้วแต่หมายถึงว่าหุ่นไม่เหมือนที่ วาดฝันไว้ ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าโอเค
แต่กินแหลกลานเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวผมจะอธิบายตอนเล่นคลิปให้ฟังว่าทำไมคนที่เขาไปวิ่งทุกๆเสาร์อาทิตย์นะหมายถึงว่าไม่ต้องแบบวิ่งขนาดนี้นะ
อืม
เขาวิ่งทุกเสาร์อาทิตย์นะเวลาแบบว่าไป
อาจจะแบบทุก5 โลไม่ต้องแบบวิ่งเยอะ
แต่ทำไมว่าแม่งไม่เห็นผอมเลยทั้งๆที่เพื่อนอีกคนไม่เห็นวิ่งเลยแม่งนอนอยู่บ้านแต่หุ่นมันเหมือนกันเลย
อ่า
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปนะครับผมตามไปดูเลย ก็นี่นะครับท่าแรกเป็น Stiff Leg Deadlift ก็คือขอโทษนะจะเน้นไปที่ hamstring แล้วก็ก้น คือท่านี้เนี่ยสำคัญมากแล้วก็หลายคนเล่นผิด แต่เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าคือแพรเขาตัวไม่ได้อ่อนมากมันจะเล่นแล้วเข้าค่อนข้างง่ายหมายถึงว่าโดนค่อนข้างง่ายก็ดูนะคร่าวๆขาประมาณไหล่นี่นะงอเข่านิดเดียวแล้วตอนเล่นอ่ะลองทำอย่างนี้ก่อนนะโน้มมาข้างหน้าอย่างนี้หลังแอนนะแล้วหน้ามองกระจกตลอดอึ๊บลงมาแล้วขึ้นมาขมิบก้น ลองดูสัก3ที 2ไป ทีหนึ่ง รู้สึกตรงไหนลองบอกคุณผู้ชมที่รู้สึก
ตึงตรงนี้มากเลยเพราะว่าเป็นคนตัวแข็ง <laughs> แล้วแบบใช่
ตรงนี้ใช่ไหม คือหลักๆแล้วท่านี้ผมบอกแล้วมันโดน hamstring แล้วก็ก้น เดี๋ยวลองให้น้ำหนักเขาดูนะก็คือ กะไว้5โลก็ได้ถือว่าหนักมากนะสำหรับผู้หญิง
5 กิโล
ใช่ แต่ตอนทำเพิ่มความเร็วกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่งขอ12ทีหน้ามองกระจกไว้ลองดูไปฟึบ ดีขึ้นมาเก่งก้น1ดี สวย2โอเค วางเลย เป็นไงรู้สึก
ตึงมากค่ะ
ก็นี่นะคุณผู้ชมใครที่แบบว่าอยากจะเพิ่มความแข็งแรงของ hamstring แล้วก็ก้นผมแนะนำว่าให้เล่นท่านี้เดี๋ยวต่อไปผมจะพาเขาไป squat เขาบอกผมว่า squat เนี่ย
squat ยังไงไม่เห็นจะรู้สึกเมื่อยที่ก้นเลยมีแต่คนบอกว่า
เดี๋ยวดู
ถ้าอยากได้ก้นต้อง squat แต่ว่าแบบเราก็ลองทำ เราก็ไม่เคยจะแบบรู้สึกเมื่อยที่ก้นก็เลยมาถามหัวไข่ว่ามันต้องทำยังไง
เดี๋ยวรู้เรื่องโอเคเดี๋ยวไปดูท่าที่2 squat เลยตรงนี้นี่แหละเดี๋ยวผมเอาบาร์เบลมาให้ มุม squat ปกติคือประมาณนี้เวลาเล่น
อ่ะ
มันจะได้หน้าขา
เออใช่มันไปโดนหน้าค่ะ
เป็นหลักใช่แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเล่นมุมเมื่อกี้เขาเรียกว่า sumo squat ดูก้นเราจากด้านข้างนะดูนะมุมอย่างนี้ใช่ป่ะ อันนี้คือปกตินะแต่พอซูโม่ที่เราให้แพรทำเมื่อกี้ดูก้นเรานะมันจะลงไปอย่างเงี้ย มันจะก้นอย่างเดียวเลยแล้วเวลายันต้องใช้ส้นยันขึ้นมา ไป ลงลึกๆใช่นั่นแหละสวยหนึ่งไหลเลย 9ทีเดียวทีเดียว นี่แหละน้ำหนักของเธอ เป็นไง ตูดไหมตูดไหม ท่าที่3ก็เป็น ช่วงลำตัวแล้วกันก็เป็นแรดเพราะว่าผมบอกแล้วเวลาวิ่งอ่ะมันแกว่งเงี้ยแล้วแรดมันทำงานเห็นป่ะเราไม่ได้ใช้ศอกเอ้ยไม่ได้ใช้ไหล่นะใช้แรดตรงเนี้ยเนี่ยโน้มหน้าไปแล้วตอนดึงมา แทงศอกแล้วแอนอกแล้วเปิดมือออกงี้โน้มไม่ต้องเอ็นมาอย่างนี้นะแค่แอนอกรับเงี้ย แล้วโน้มไป นี่ประมาณนี้ลองดู ไป ปึ๊บดึงมาแล้วเปิดมือนะ1
เนี่ยเหรอ
2ปึ๊บ ใช่แอนตัวอีกหน่อยไป2ดึงมาแล้วบีบไว้ก่อนบีบแล้วปล่อย3ไป4นี่นะครับจะดูว่าแรดตรงนี้เขาทำงาน5ดี6 11ไง5แผ่นไหวโถเอ้ย นั่นแน่แถมด้วยแถมด้วยวางไว้
เกิน
เราเรื่องกินอ่ะ อธิบายง่าย สมมติว่าเขาวิ่งเสร็จใช่ไหมเขาบอกว่าเขานับแคลเลยนะนับแคล
เริ่มเพิ่งเริ่ม
เริ่มนับแคลเช้ากินข้าวโอ๊ตใช่ไหมเที่ยงกินดีเลยเย็นมาวิ่งเสร็จไปกินอะไร
บุฟเฟ่
แต่ถามว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราใช้พลังงานไปเยอะบุฟเฟ่มันกินได้
ชาบู
แต่เราต้องเลือกกินหน่อย เลือกกินที่นี่คือสมมติเอาหมูกระทะแล้วกัน จาอูอ่ะใกล้ๆบ้านจาอู
คือชอบเป็นคนชอบกินสามชั้นย่างมาก
ใช่คือถามว่าชอบอ่ะกินได้แต่แบบว่า อยากกินมันเป็นหลัก
ไม่ อืม
แค่กินให้มันพอหายอยาก เพราะว่าพวกนี้มัน ของมันอะแคลอรี่มันสูง
แฟตมาอะไรมารู้กันอยู่
ใช่ ใช่ถามว่าไม่ถ้าถามว่าเราลองเปิดใจกับมันหน่อยอะลดมันลงแล้วแบบว่าไปเพิ่มเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยหรือเนื้อวัวก็ตาม กินอะ แล้วก็กินสามชั้นไปหน่อยนึงอะแคลอรี่มันหายไปเยอะเลยแต่เราก็ยังมีความสุขทางใจในการได้กินหมูกระทะเข้าใจไหม
อืม
ลองดูหุ่นเปลี่ยนเลยเพราะว่าไอ้เรื่องออกกำลังกายอะเราแพ้ทำดีอยู่แล้วใช่แต่อย่างคนปกติอะโอ้โหทั้งออกกำลังกายทั้งกินเลยอันนั้นเขาต้องจูนอีกนานเลยอันเนี้ยเราบอกให้เพราะว่า
เราออกอยู่แล้ว
เนี่ยผมจับตัวเข้าไปอ่ะเขามีกล้ามเนื้อนะไม่ได้แบบเป็นตัวนิ่มนะแค่แบบปรับเรื่องกินนิดหน่อยใช่ใช่เพราะว่าสมมติผมยกตัวอย่างนะเย็นเนี้ยเขาไปวิ่ง
แฟตเยอะมาก
โอ้ให้1,000 แคลเลยวิ่งเสร็จปุ๊บไปกินหมูกระทะอย่างเงี้ยกินหมูกระทะเสร็จปุ๊บกินหนมต่อ
อืม
มันก็1,000 กว่าก็เท่ากับมันบวกไงถามว่าสิ่งที่ได้มันจะได้อะไรก็คือสุขภาพแข็งแรงแหละ หมายถึงว่าทำอะไรแล้วมันไม่เหนื่อยมันฟิตอ่ะ
อ่า
แต่ถ้าสุขภาพแข็งแรงผมใช้คำผิดบางทีเราไปตรวจเลือดอะไรเงี้ยบางทีพวกค่าคอเลสเตอรอลมันสูง ก็ถ้าสุดท้ายเป็นน่องอันนี้ทุกคนมองข้ามผ่านหมดคือ ผู้หญิงเขาไม่กล้าเล่นน่องเพราะกลัวน่องใหญ่ ซูมมาที่น่องผมนี่ ไม่ต้องกลัวน่องเป็นแบบนี้นะครับไม่มีทางผมบอกเลยไม่เชื่อคุณไปถามผู้ชายที่เข้าฟิตเนสก็ได้ว่าน่องมันโตยากขนาดไหนแต่ทีเนี้ยเราจะเอา performance เพราะว่าหลายคนอ่ะปวดน่อง แล้วพอปวดน่องเสร็จมันลิงก์ไปรองช้ำ
อืม
อันนี้ไม่ได้แบบมโนเองเป็นบ่อยเพราะว่าไม่ยืด ก็น่องง่ายๆทุกคนมีบันไดบ้านแล้วถูกไหม น่องท่าเล่นน่องคือเขย่งโคตรง่ายเลยเดี๋ยวเวลาเขย่งนะใช้อุ้งเท้าก็คือตรงเนี้ย คุณผู้ชมจินตนาการนะว่าตรงเนี้ยมันคือบันไดบ้านคุณผู้ชมนะแล้วเวลาเล่นสมมติเราเล่นข้างขวาใช่ไหมเราก็นี่ เราก็ไขว้มาอย่างนี้เราแค่เขย่งขึ้นอย่างนี้เราลงเฮ้ยข้างนี้มันสักหรือมันไม่เห็นวะ เอาข้างนี้แล้วกันดูการทำงานของน่องผมนะเนี่ยไขว้แล้วก็เขย่งอ่ะผมเอาไขว้ออกนะจะได้เห็นน่องนะเนี่ยเขย่งให้สุดลงลึกอย่างนี้อย่าทำยิกยิกยิกอย่างนี้นะลงแล้วเขย่งอย่างนี้ ลงแล้วเขย่งอย่างนี้ทำสักเซตละ25 15 ถึง 25เอาแต่ละคนความแข็งแรงไม่เท่ากัน ซ้ายเสร็จแล้วก็ขวาเลยนะไม่ทำข้างเดียวนะ ลอง ไม่เคยเล่นใช่ไหม
ไม่เคย
เดี๋ยวดูอาการบอกเลย ไขว้ ไปเลย25
งี้
ใช่จ้ะ1จะทำเร็วนิดหน่อยก็ได้2 4 5 6ทุกคนไปทำที่บันไดบ้านได้นะครับ 4จำไว้นะคุณผู้ชมคือเมื่อกี้ผมกะจำนวนไปค่อนข้างจะ เอาตัวเองเป็นหลักเพราะว่าผมเล่นได้เยอะมากเลยอย่างเมื่อกี้เขาบอกว่าปวดที่12ใช่ป่ะก็พยายามบวกไปอีก5กำลังดี คือเมื่อกี้ตอนที่ปวดมันคือแบบมันร้อนๆใช่ไหมมันไหม้อ่ะ เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เล่น4เซตเหมือนกันหรือใครเพิ่งเริ่มผมแนะนำให้3พอเพราะว่าอีกวันเดี๋ยวเดินไม่ได้ เป็นไงรู้สึก
ตรงเนี้ยร้อนหมดเลย
เข้าเต็มๆไหม ใช่ก็เนี่ยลองเอาไปทำดูน่องง่ายมากอย่ายิกอย่าปั๊มอ่ะค่อยๆทำค่อยๆทำถ้าเกิดว่า ใครแข็งแรงขึ้นก็เพิ่มจำนวนขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่า ผมว่าไม่จำเป็นต้องเลเวลที่แบบว่าต้องไปนั่งเพิ่มน้ำหนักอ่ะมันไม่ใช่แบบเพราะกายเหมือนผม แล้วเดี๋ยวสุดท้าย เวลาวิ่งมีปัญหาปวดหลังใช่ไหม
นี่
เวลาซิทอัพปวดหลังใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูท่านางกันว่านางซิทอัพยังไงแล้วปวดหลัง แพรลองซิทอัพปกติให้ที่แพรทำให้เราดูหน่อย
นี่เหรอ อืม
กูว่าแล้วตัวเองปวดหลัง
ใช่ไหม มันก็เลยปวดหลังไง
โอเค เราเข้าใจการซิทอัพของนางแล้วนี่คือการซิทอัพแบบโคตรพ่อโคตรแม่โบราณแล้วก็ไม่โดนท้องด้วย ตั้งเข่านะตั้งเข่ามืออยู่ที่คิ้ว แค่ฟันศอกลงไม่ต้องยกตัวขึ้น มืออยู่ที่คิ้วแค่ฟันศอกลง ไม่ยกตัวขึ้นมาแล้วฟันศอกลงใช่แค่นี้อ่ะลองดู20ลงไปไม่ต้องเกร็งคอนะ ไปค่อยๆทำ3แล้วไป4 ท่านี้กับท่าที่เราทำตอนแรกต่างกันไหม
ต่าง
อันนี้ปวดหลังไหม
<laughs> ไม่
เราโดนท้องไหม
เออโดนตรงนี้
ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณแพรมากที่มาแบบว่า แบ่งปันสำหรับเป็นเคสพิเศษเลยเป็นนักวิ่งเนาะแล้วก็มาแบบ ออกกำลังกายโดยยิมพัฒนา performance ในการวิ่งก็เดี๋ยวเนี่ยเสร็จวันนี้ลองถ้าวันไหนไปเข้ายิมอ่ะลองไปบอกโปรแกรมเทรนเนอร์เขาดูว่าเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วลองทำดูว่าแล้วดูว่าการวิ่งของเรามันดีขึ้นไหม
ได้แล้วเดี๋ยวจะ
แล้วที่สำคัญ เรื่องอาหาร
ส่งมาบอก
สำคัญ
ก็ขอฝากแบรนด์ Hybrid Sport นะคะ เป็นผู้ผลิตเสื้อกีฬาคุณภาพสูง
วิ่งอย่างเดียวหรือว่าอย่างอื่นได้ไหมใส่ไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ระบายอากาศได้ดี ได้ออกกำลังกายได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ก็คือระบายอากาศได้ดี
ใช่
คือประเทศเรามันร้อนอย่างผมผมก็ชอบใส่เสื้ออย่างเงี้ยไปเที่ยวเพราะเดี๋ยวนี้มันใส่เสื้อกีฬาไปเที่ยวไปแล้วมันไม่ฟาวแล้ว
บางๆแห้งง่ายอะไรอย่างเงี้ยชอบ
แล้วก็สำหรับ Instagram ของคุณแพรก็ให้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาไปส่องได้นะครับก็เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้มีอะไรมั่ง
<laughs> ก็ pair.cn ค่ะ
แล้วสำหรับถ้าจะไปส่องสาวๆในกลุ่มวิ่ง
ก็จะชื่อทีม Hype Team ค่ะ HYB แล้วก็ทีม
ใส่ไว้ให้นะครับแล้ววันนี้ สุดท้ายเลยขอ ขายของหน่อยก็เป็นนักวิ่งใช่ไหมหรือนักกีฬาก็ตามหรือใครที่ทำงานแล้วเหนื่อยแล้วเพลียเนี่ยผมแนะนำว่ามันมีวิตามินนี่ เดโมซาน่า จากเยอรมันนะครับก็มีอย.
ช่วยถือช่วยถือ
ถูกต้อง นี่ก็วันนี้ขอบคุณคุณแพรมากที่มาแล้วก็ให้เดี๋ยวลองดูว่าเวลาไปวิ่งแล้วล้าๆพอทานไปอ่ะ มันจะเป็นยังไง
ตัวไหนที่ช่วย
ก็ถ้าแนะนำก็นี่ จริงๆมันสำคัญทุกตัวแหละแต่หมายถึงว่าตัวที่มันแบบช่วย performance ได้ดีก็คือแมกนีเซียมนี่แหละคือมัน recovery กล้ามเนื้อได้ดี
อ่าฮะ
แต่ผู้หญิงอะ iron ก็สำคัญเพราะว่าเลือดใช่ไหมมันช่วยสร้างฮีโมโกลบินวิตามินซีก็เวลาเราออกกำลังกายหนักๆอะ ภูมิคุ้มกันมันตกไปแล้วเป็นหวัดเป็นอะไรง่ายส่วนแคลเซียมวิ่งปวดขา
กระดูก
ส่วน multi นี่ก็ basic อยู่แล้ว ก็เอาไปลองทานดูนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแพรมากนะครับที่มายอมมาออกช่องของผมนะครับก็สุดท้ายสำหรับใครที่ อยากติดต่องานหรือว่า train ส่วนตัว train ออนไลน์นะครับก็ติดต่อได้ที่ studioaloha นี่เลยนะครับก็ยิมสวยๆ private แบบนี้เล่นแล้วไม่เขินใช่ไหม
ไม่เขิน
จริงแต่งขาสั้นมาก็ได้ไม่มีใครว่ามีกันอยู่ 2-3 คนนะครับผมขอบคุณมากครับ
ได้